เป็นอย่างเป็นทางการนะคะไฮคลาว
สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ในนามของพิมรี่พายนะคะ
ค่ะอ้าว ไฮคลาวล่ะคะ
แล้วอย่าลืมติดตามเพจขายทุกอย่าง
เดี๋ยว ไฮคาวเอนเตอร์เทนเมนต์
อ๋อไฮค่ายเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ เป็นค่ายใหม่ของเรานะคะเราหมายถึง
ค่ะ อืม
3 คนนะคะ มีพี่ก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่มีพิมรี่พายแล้วก็มีพี่หลุยค่ะ
ค่ะ อ้าว
ไปไปมาเจอกันได้ไงครับ
พิมได้มีโอกาส ทำเพลงค่ะ อย่านะคะนะคะอย่านะคะเนี่ยเกิดขึ้นมาเพราะว่าพิมอยากทำของพิมเอง
อืม ค่ะ
นะคะ เพราะว่า
ก่อนหน้านี้พี่ก๊อฟ
พิมได้มีโอกาส เละ เละเหรอ
ไม่ใช่ไงให้รู้ว่าไลฟ์เราจะได้แบบว่า tie-in แบบว่าพิมรี่พายชุดสีชมพู เออ
ถ้าไลฟ์ขนาดนี้
เออ
ถ้าไลฟ์ขนาดนี้ขายพริกไปด้วยเลยดี
จะได้รู้พิมรี่พายชุดสีชมพูคือ
เอาเรื่องค่าย
คือน้องเนี่ยก็เวลาจะทำเพลงใช่ไหมเอ้ยอยากร้องเพลงว่ะเห็นลูกค้าเนี่ยชอบไปทำนู่นทำนี่
เออ อืม
อยากร้องเพลงอยากร้องนี่มันก็ร้องธรรมดาไม่ได้เนาะก็ต้องติดต่อเบอร์ใหญ่ๆเนาะก็ติดต่อพี่กอล์ฟฟักกิ้งฮีโร่ได้มีโอกาสคุยกันหลายๆครั้งเฮ้ยพี่นู่นนี่นั่นไม่รู้จักพิมพ์
เออ เออ เออ
ตอนแรกเลยที่ขอเขาทำเพลงนะคะไม่รู้จักมึงน้องพี่ขอโทษนะมึงใคร
ใคร
ก็ต้องเล่าพี่ดูหนูนะพี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็แต่งเพลงออกมาให้ได้เพลงนึงปรากฏว่าเราก็ได้มีการพูดคุยกันบ่อยมากขึ้นพี่หลุยก็อยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออ
เสร็จแล้วพอคุยกันถูกคอแล้วก็มีการนัดกินข้าวกันแล้วเขาก็ชวนลงทุนพิมก็เลยลงค่ะเอาง่ายๆอย่างนี้เลย
ทำไมร้องไห้ขนาดนั้นนะครับหมายถึง
เพราะว่าเราโลกเราสังคมเราแคบไงคะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้เจอคนอื่นคนอื่นยัง
ใช่ ถ้าเจอ
มาไม่ถึง
คนเยอะกว่านี้กูก็ไม่เอา
นั่นแหละ เผอิญว่าโชคดีผมก็ไม่เลยไม่ให้รู้จักคนอื่นเลย
เออ
ช่วงนี้พิมพ์อย่าไปยุ่งกับคนอื่น
เออเออ
ยุ่งกับพี่พอ
ใจไหมคะเพลงที่พี่ก๊อฟแต่งให้
อะไรนะคะ
ถูกใจไหมคะเพลงที่พี่ก๊อฟแต่งให้
ส่วนตัวถูกใจค่ะแล้วก็คือแค่อยากจะทำให้แฟนคลับถูกใจแค่นั้นเองนะคะ
feedback ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
พิมพ์อะ กลัวแบบว่าพอเดินช่วงหนึ่งก่อนที่จะมีโควิดรอบสองนะคะเดินเข้าสารแล้วก็แบบอย่านะคะอย่านะคะอย่านะคะบอกผู้จัดการว่าเอากูกลับบ้าน
เออ
เอากูกลับบ้านทำไมมันแรงขนาดนี้นะคะ
เอาก็เพลงมันฮิต
มันแรงมากแรงจนเกินความคาดหมายนะคะอยากทำให้แฟนคลับเฉยๆปรากฏว่าได้คนที่ชอบมากขึ้นอีกก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
อืม
ที่โชว์ครั้งแรกเลยใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะพี่
ครั้งแรกของการโชว์แล้วก็มายืนพูดอะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ
อันนี้ได้
ยังอีก
เช็คเขาเช็ค
ยัง
เช็คว่าเสียงเข้าไหมเอา
เรื่องปกติ
โอเค
เขาไลฟ์แต่ในเพจเขาเขาไม่เคยเจอคนอื่น
อ่า
ไม่เคยแบบไม่เคยเจอพวกพี่ๆขนาดนี้นะคะปกติว่าพี่ๆติดต่อพิมพ์มาหรือเปล่าพิมพ์ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าพิมพ์เนี่ยจะเป็นแบบขออนุญาตไว้ตรงนี้เลยนะคะชี้แจงนะคะจริงๆเนี่ยพิมพ์เนี่ย
อืม เออ
ไม่ได้คือหยิ่งหรือว่าอะไรที่ไม่เจอพวกพี่ๆนะคะแต่พิมพ์คิดว่ามันไม่ใช่เวของพิมพ์เพราะพิมพ์เป็นแม่ค้าพิมพ์ควรจะคุยกับแค่ลูกค้าเพราะพิมพ์ไม่ใช่ศิลปินยังไม่ใช่นักธุรกิจยังไม่ใช่ดารายังไม่ใช่นางแบบนักแสดงอะไรก็แล้วแต่พิมพ์ก็เลยขออนุญาตที่จะไม่ข้ามเส้นการเป็นแม่ค้าไป
อืม เออ
นะคะเพราะว่าภูมิใจกันเป็นแม่ค้าแต่ตอนนี้มาเป็นเจ้าของค่ายเพลงแล้วก็เป็นศิลปินก็เลยยืนตรงนี้ได้
อืม อ่า อ่า
ขอบพระคุณค่ะ
แสดงว่าหลังจากนี้จะได้เห็นพี่พิมพ์เยอะขึ้น
เออ
ก็ เอาไว้ก่อน อุบไว้ก่อนนะคะ มีเซอร์ไพรส์ตลอดแน่ๆ อันนี้บอกเลย
อย่าว่าแต่นั้นตอบคำถามทุกคำถามผมก็ยังเซอร์ไพรส์อยู่นะ จะเกิด
จริงๆจากการที่เราเป็นแม่ค้ามาเป็นศิลปินมันต้องปรับเปลี่ยน
ปรับเปลี่ยนยังไงบ้าง
หรือปรับเปลี่ยนตัวเอง
เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าเป็นแม่ค้าเนี่ยเราจะพูดอะไรก็ตามใจเรา เราอยากขายอะไรก็ตามใจเรา
อืม
แต่ถ้าเป็นศิลปินเนี่ยมึงอย่าเพิ่งออกคิวนี้มึงอย่าเพิ่งเล่น มึงค่อยพูด อย่าเพิ่งหยิบไมค์ขึ้นมาสูงๆกว่านี้หน่อย มึงไม่รู้จักการมองเหรอมองอ่ะมึงมองเอาใหม่เล่นใหม่ พี่นั่นแหละ มึงต้องมาตอนนี้เวลานี้เขาซ้อมกันพิมพ์อย่าให้มัน งงปกติไลฟ์กูไม่ได้ทำอะไรขนาดนี้ ทำไมศิลปิน มันยากจังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แล้วไหน
แต่ถ้าพูดในฐานะเจ้าของค่ายด้วยกัน
ผู้บริหารด้วย
เรามียังไงบ้างแนวคิดยังไงกับ
อ๋อมีเงินค่ะ
ไม่ได้ทุน
เป็นในทุน
ใช้เงินเป็นเรื่องของ
ลงไปเยอะไหม
อืม
ลงไป
กี่หลักดีคะ7 หลัก8 หลัก
ไอ้ อันนี้ข้ามไปก่อน
อะไรทำให้แบบมั่นใจในการที่จะแบบทำค่ายเพลงเลย
พิมพ์ทำทุกอย่างที่เป็นธุรกิจของพิมเองพิมทำด้วยใจ อันนี้ก็ทำด้วยใจเหมือนกัน
พี่ก๊อฟสร้างความ เชื่อใจเชื่อมั่นให้กับพิมยังไงบ้าง
ก็ทำงานให้เขาดูครับผมก็ทำผมไม่มีอะไรเลย ผมก็คือ ผมมาแต่ตัวตัวยก
เฮ้ย
แล้วผมก็เอางาน น้องๆน้องๆเนี่ยมาให้เขาดูแล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ร่วมงานกับเขาผมก็ทำให้เขาดูว่าผมทำอะไร
ค่ะ
คาดหวังยังไงบ้างคะ
ไม่คาดหวังค่ะ ทำให้เต็มที่ค่ะ คือทำสุดแรงอะ ทำอะไรเต็มที่มาหมดทุกอย่างแล้วจะทำอันนี้เต็มที่อีกอย่างหนึ่งด้วย แล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องไป ถึงระดับนึงแต่จะไปค่ะ แต่ไม่คาดหวัง
เป็นพี่ก็บอกว่าจะพาเราไป go inter ด้วย
ไปค่ะ ไปมาแล้วด้วยค่ะ แต่ติดโควิดกลับมาก็เลยค่ะ
จะไปแล้วแต่ตมเขาบอกเอ้ย เขาเดี๋ยวรอก่อน
อ่ะอย่างพี่ก็วางแผนของพี่พิมพ์ยังไงบ้างว่าจะไป go inter อะไรยังไงบ้าง
จริงๆนะขณะนี้จริงๆ ทุกอย่างมันเป็นปลายทางหมดนะครับ เราคงไม่กล้าบอกว่าเราจะถึงไม่ถึงแต่ว่า ความฝันของเราเราคือเราอยากไปถึงตรงจุดนั้นเราจะพยายามแล้วก็พยายามที่จะเรียนรู้จริง ๆ แล้วเราก็มี หลายหลายท่านหลาย ๆ ค่ายเขาก็ให้ความรู้เรามากมายคุณโอมค็อกเทลพี่วูดโฟนล็อกพี่กึ้งอะไรเงี้ยเขาก็มาช่วยเราช่วยดูแลเราช่วยให้คำแนะนำปรึกษาเราแล้วก็เราก็พยายามที่จะเป็นเพียงค่ายเล็กๆค่ายหนึ่งที่จะพยายามก้าวไปด้วยกันช่วยเหลือกันก็ตอนนี้ก็สำหรับคุณพิมรี่พายผมก็เริ่มให้เขาเรียนเต้นเรียนร้องเพลงนะครับในขณะนี้ก็กำลังจะไปเรื่อยๆรวมถึงเด็กๆในค่ายหลายๆ
แสดงว่า goal ของเราก็คือ ไป go inter แน่นอนต่างประเทศแน่นอน
เรียกว่าฝัน ณถึงจุดนั้นครับพยายามเพราะว่า มันก็คงถ้าเราไม่เริ่มก้าวมันก็ไม่เดินสักที
กับรางวัล Rookie of the Week ของที่รายการ T-Pop Stage ที่มอบให้กับพี่พิมรี่พายเนี่ยมันสร้างความ รู้สึกมั่นใจในการเป็นศิลปินมากขึ้นไหมคะ
ไม่ค่ะ
เหรอ
มั่นใจอยู่แล้วค่ะ
เออ
ไม่เห็นจะต้องมีอะไรมาสร้างเลยพูดสิ
ยังไม่ได้ถาม
พูดขนาดนี้พวกกูจะกล้าพูดอะไร
อย่าง
ให้พูดอะไร
เออให้พูดอะไร
อย่างสองผู้บริหารมั่นใจในตัวศิลปินเบอร์แรกที่จะ go inter ยังไงบ้างครับ ถ้าเขามาอยู่ตรงเนี้ยครับ
ก็ด้วยความมั่นใจของเขาแหละครับเขาไปได้แน่อยู่แล้ว
ครับ
ตอนนี้เราก็
มึงจะหลุดขำทำไมวะ
ก็คือเราก็พยายามจะแบบเอ้ยงั้นเราจะต้องใน part ของการที่ความมั่นใจเขามีเต็มที่อยู่แล้วอย่างเงี้ยชื่อเสียงพิมพ์มีอยู่แล้วทุกอย่างพิมพ์มีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ความเป็นศิลปินทีนี้ก็เริ่มให้เขาเรียนรู้ใน part ของการเป็นศิลปินมากขึ้นครับ
มันต้องมีเพิ่มเติมอะไรยังไงบ้างครับ
ก็คือเรื่องของการซ้อมเต้นการร้องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือนี่คือเรื่องใหม่ที่พิมพ์ต้องเรียนรู้อะไร
แล้ววันนี้ดูแล้วให้กี่คะแนนครับด้วยความที่เราเป็น MD
วันนี้เพิ่งเริ่มครับ วันนี้เพิ่งเริ่มเลยวันนี้เป็นเวทีแรกของเขาเขาด้วยความที่เขาตั้งใจขนาดนี้เขาเมื่อวานเขาก็ไม่หลับไม่นอนเขาก็พยายามที่จะ
เล่นไพ่ดัมมี่เสียตามกันไม่ไหว
ไปบอกเขาหมดไปซ้อมเต้นสิเออเราเป็นศิลปินแล้วนะเนี่ย
ตามถึงตี 4เลยท้อนอนก่อน
เราไปซ้อมเต้นมา
ซ้อมเต้นเมื่อกี้นะครับ ซ้อมเต้นเมื่อกี้ตี 4
เล่นดัมมี่
นี่ไม่
แล้วก็เขาก็พยายามครับผมเห็นจริงๆ ผมรู้ว่าพิมเนี่ยเขาเป็นคนทำอะไรเขาตั้งใจมาก เขาเป็นคนแบบทุ่มเทแล้วเขาตั้งใจเขาเจ็บปวดยังไงเขาไม่สนถ้าเขาจะเอาเขาจะเอาให้ได้ เพราะฉะนั้นผมรู้อยู่แล้วว่า เวลาเขาทำอะไรเขาทำจริง อันนี้เขาเพิ่งเริ่มครับ เพราะฉะนั้นขอโอกาสเขาครับวันนี้ก็ถือว่าเขาทำเต็มที่แล้ว
อย่างพี่พิมเองกดดันไหมฮะแบบดูหลายๆคนคาดหวังหมดเลย
ว่าเราต้องเป็นเบอร์หนึ่งของค่ายเบอร์แรก
เขาก็พูดถูกแล้วนี่
อ่ะเปลี่ยนคำถามมาเปลี่ยนคำถาม
พูดถูกแล้วว่าเราเป็นคนเก่ง คนสวย
เออ
คนรวยคนดัง
ไม่เถียง
เรามีปัญหาอะไรกับการเป็นศิลปินไหมร้องเพลงเรื่องเต้นเรื่องลุกเรามีปัญหาตรงนี้ไหม
ไม่มีค่ะ
เออ
เราพร้อมหมดเลย
ที่สุด
ดู
แล้วทำไมเราไม่เปิดค่ายเองแต่แรกอ่ะจะมารอพี่ก๊อฟทำไมอ่ะ
คือเราไม่อยากจะลงทุนแล้วเจ๊งคนเดียว
อ๋อ
อย่างน้อยมีคนให้ด่าอะไร
ความในใจของ
ไปว่ามั่นใจ
อยากจะมีคนให้ตราหน้าเอาไว้ ถ้าเราทำคนเดียวเราก็
เจ็บเอง
จะไปด่า
เราจะไปด่า
รู้ว่ามึงทำนะ
ใคร
เออ
แสดงว่าเราก็ happy กับการเป็นศิลปิน
happy กับชีวิตตอนนี้ค่ะ
ค่ะอืม
ทุกอย่างเลย
อ่ะพี่ก๊อฟ happy กับศิลปินเราไหมครับ
happy ทุกคนครับทั้งพิมพ์ทั้งหลุยคือจริงๆผม happy กับทีมเรามากถึงว่าทีมเราจะยังเล็กมากนะครับ แต่ว่าณขณะนี้ผมรู้สึกว่าเราทุ่มเทแล้วเราอบอุ่นนะครับโดยเฉพาะได้พิมพ์ได้หลุยมีอยู่ข้างๆผมก็ไม่กลัวอะไร
ค่ะ
แต่พี่ก๊อฟก็ถือว่ามีธุรกิจใหม่ทุกๆ
ทุกๆไตรมาส
เดือนหน้าก็จะเปิดอีกแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับพี่ก๊อฟ
เดือนหน้าก็จะเปิดธุรกิจใหม่อีกแล้วว่าจะทำยาเบาหวาน
ธุรกิจเยอะมากครับคือบางทีแค่เราไปกินหมูปิ้งเราก็ได้ธุรกิจกับเขาแล้ว
เยอะ อ๋อ
โดยที่ไม่ตั้งใจด้วยซ้ำ
อืม
แต่ว่าสำเร็จไหม
ยืมตังค์แหละ ยืมแหละ
ฝากลงทุนให้หน่อย
ยืมตังค์
คุณพิมรดาพร
อย่างพี่ๆทำงานด้วยกันเนี่ยลงทุนด้วยกันสามคนกลัวไหมฮะกับแบบมันจะเหมือนเพื่อนคนอื่นๆที่แบบขัดแย้งกันเรื่องผลประโยชน์ต่างๆอย่างเงี้ยเรามีวิธีของเรา
เราขัดแย้งกันเป็นประจำ
แล้วทะเลาะกันทุกวันเลย
จริงๆแล้วพอเวลาทำงานก็ค่อนข้างจริงจังกัน
ทะเลาะกันทุกวัน
ก็คือไม่ได้กลัวใช่ไหมครับกับเรื่องตรงนั้น
คืออย่าง
เจ๊งก็เหรอ
เรื่องแบบ
ปัญหา
ทะเลาะกัน
อ๋อไม่หรอก
ทะเลาะกันตลอดเวลาครับ
อย่าว่าแต่เรื่องผลประโยชน์กับเรื่องอื่นก็ทะเลาะ
ค่ะ
เรื่องไม่เป็นเรื่องที่อะไรก็ทะเลาะ
ไหลอยู่ไหลอยู่
หน่อยอะไร
แล้วถ้าถามว่ากลัวจริงไหมเราเป็นหนึ่งในลงทุนเรื่อง
อ๋อดิฉันไม่กลัวเจ๊งหรอกค่ะดิฉันทำหลายอย่างเจ๊งคนนี้ก็ไปทำจากนั้นใหม่
เรื่องถูกคนด้วยพี่ก๊อฟ
แล้วพอเป็นศิลปิน
ใจ
แสดงเราก็พร้อมเติมเงินตลอดใช่ไหมครับ
มาเถอะจ้ะ
อยากให้มันเป็นอย่างนั้น
รู้ไหมครับว่าเนี่ยมันจะอยู่ใน YouTube ไปตลอด
ไปเลยไลฟ์ไปทั่วโลกเลยนะ
เห็นนอกจากนี้ก็จะมีศิลปินอื่นๆอีกเยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับอันนี้ยังไม่ได้เปิดเผยนะวันนี้ที่มายังมาไม่ครบ มีคนที่กำลังคุยอยู่
แล้วก็ใครที่มีผลงานสนใจก็ลองส่งมาที่ Facebook Page ของค่ายได้ครับ
กับคนที่
ชื่อพิมรี่พายขายทุกอย่าง
เสื้อชมพู
มาไว้ตรงนี้
โอเค
อันนี้เดี๋ยวเราว่ากัน
จริงๆไง
กับน้องๆที่จะมาเป็นศิลปินค่ายนี้มันต้องมีลักษณะอย่างไร
ลักษณะเด่น
ก็ต้องโดดเด่นก่อนเลยครับในไม่ว่าจะแนวดนตรีอะไรสไตล์อะไรเขาควรจะต้องโดดเด่น จนเรารู้สึกว่าเราอยากทำงานกับเขา
พี่พิมมีให้
พี่พิมแนะนำน้องที่จะเข้ามาอยู่ร่วมค่ายร่วมงานกับเรา
โอเคอย่ามา ถ้าเกิดรักกับความดังไม่ได้อย่ามา
เราอย่าหยุดหายใจอย่าหยุดหายใจ
ถ้ารักกับความเขาเรียกว่าปังไม่ได้ไม่ต้องมา
อย่างนี้พอเป็นศิลปินแล้วมันทำให้การขายของเราต้องลดน้อยลงไหมครับหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ค่ะจัดเวลาได้
ตั้งแต่เป็นศิลปินขายเยอะขึ้นด้วย
ขายหนักกว่าเดิมครับ
ขายหนักกว่าเดิม
จัดเวลาได้
เอาฝากโอเคไหม
ฝากค่ายอีกทีนะ
ฝากค่ายเพลง
ฝากค่ายเราค่ายน้องใหม่
ครับก็งั้นก็ฝากขอฝาก High Cloud Entertainment ด้วยนะครับ ก็เข้าไปติดตามกันได้นะครับ Facebook High Cloud Entertainment แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็จริงๆแล้วทุกช่องทาง Music Streaming เลยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะครับ
พี่ก๊อฟครับ
ก็จริงๆผมก็อย่างที่บอกนะครับ เราเป็นค่ายใหม่มากก็คงต้องขอแรงสนับสนุนจากพี่ๆและเพื่อนๆน้องๆทุกคนช่วยพวกเราด้วยนะครับ เราก็พยายามที่จะทำงานที่มีคุณภาพที่สุด แล้วก็พยายามที่จะตั้งใจทำงาน
พี่พิม
พี่พิม
ศิลปินเบอร์แรกแล้วก็ผู้หนึ่งใน
ผู้บริหาร
คืออาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะคะสื่อๆเพราะว่าหลายเบอร์มาก เยอะมาก แล้วก็งานดีมากพูดแล้วแบบสงสารสื่ออาจจะต้องเหนื่อยนิดนึง
อันนี้ฝากแล้วเหรอครับ
ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้
โอเค
ฝากค่ายต้องบอกว่าอะไร
ฝากติดตามค่ายเราในฐานะเราเป็นผู้บริหาร
ฝากติดตามค่าย
สับตะไคร้อะไรว่าไป
ฝากเพจขายทุกอย่างด้วย
นะคะ
โอเค
เขาบอกขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะอายิน